เรียกที่มันแผลไว้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ไปเที่ยวนะคะ คุณแม่ก็พาไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ค่ะ ไปตามคุณแม่นะคะ ไม่รู้จะเอาเดียนไปขายที่ไหนเนาะ ไปขายที่ไหนก็ไปเนาะพอได้ไหม5 บาทเนี่ย ดูดอกไม้นะคะ ดอกไม้สวยมากเลยข้างทาง โอ้ย ใส่หมวกก็ไม่อยู่นะคะ พี่น้อง เมื่อเช้าก็ไอ้ฝนรินรินลงมาเนาะ ตอนนี้ก็แดดร้อนร้อนนะคะ พี่น้องค่ะ
อยู่แถวอีสานที่ร้อนหนัก ร้อนแบบไม่ใช่ร้อนแบบนี้นะร้อนอึ้งเลยอะร้อนไฟไหม้
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน
ร้อนแบบไฟไหม้เลยแหละ
อีนางสิไป ฮอดไสเนาะนี่มื้อนี้เนาะ นี้เที่ยวนะคะ ไปตามภาษาคนโสดค่ะ มานะคะ เย็นพามา นี่นะคะ
โสดหรือไม่โสดนะคะ
ตามภาษาคนโสดค่ะ อันนี้มาหมู่บ้านกินเล็กนะคะ
นะคะ
นานจะได้ออกมาสักทีเนาะ อันนี้โอ้ยเมื่อก่อนหนูก็ทำงานอยู่แถวนี้เด้ล่ะ เออข้าวทำงานนี่แหละ ของบอสเอ็นแบงค์น่ะ อยู่ในโรงงาน แต่กี้ก็เป็นอีสาวโรงงานเด้ค่ะ เออโอ้ยธรรมชาติเนาะมาตรงนี้แม่โอ้ยธรรมชาติสุดๆนะคะ พี่น้อง
อยู่ในทอนนครทองเหมือนอยู่ในไหเลย
เออเนาะเหมือนอยู่ในก็บอกลูกสาวแล้วเมื่อกี้เนี่ยบอกลูกสาวแล้ว ลูกสาวก็บอกว่าอุ้ยแม่ดูว่าน้องโนเรียนที่ไหนเขาว่าอย่างนี้ นั่นแหละ อยู่เนี่ยจะขากลับมาได้ถ่ายวิวธรรมชาติแล้วเนี่ย
เออ
ทุ่งนานางคอยค่ะอู้ยแดดเขาอีนางนะคะ
บ้านในนี้มันผ่อนหมดแล้วเหรอ บ้านผ่อนหมดแล้ว
บ้านไหน
บ้านที่อยู่ทุกวันเนี่ย
บ้านยังไม่ได้พ้นยังไม่ได้อะไรเลยเช่าเขาอยู่นะเนี่ยทุกวันเนี้ย
อ้าว
ค่ะใช่
โอ้ยทำไมไม่ซื้อเองเนาะ
จะซื้ออยู่
เออ
รอตังก่อนอุ้ยดอกอันนี้แม่งามงามเบิ่งเบิ่งพี่น้องอุ้ยเหลืองอลามเลยค่ะอลามงามตาเลยนะคะอุ้ยเนี่ยเหลืองเงินเหลืองทองนะคะ
น่ารัก
เนี่ย นะคะ ป๊าด คือบ้านเขาใหญ่ๆจัง
ตรงนี้ก็เข้าได้ตรงนี้ก็เข้าได้
เออคือบ้านเขาใหญ่ๆจังเลยนะ
บ้านหลังนี้เขาขายได้เท่าไหร่เนี่ย
เหรอ
7 ล้าน เนี่ยหลังเนี่ย7 ล้าน
7 ล้าน โอ้โห รอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนเด้อ
<laughs>
โอ้ยดูบ้านเขาโอ้ยเรามองแต่มาข้างนอกแต่ว่าไม่ค่อยได้เข้ามานะคะพี่น้อง
บ้าน นี่บ้านฝรั่ง นี่บ้านฝรั่ง
เหรอ
เมียฝรั่ง เนี่ยหลังเนี่ยหลังเนี่ย เนี่ย
อ๋อคุณจะคือเจ้าของเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
เขาอยู่เดี๋ยวเขาก็ย้ายแล้วสงกรานต์เขาย้ายแล้วนี่หลังเนี่ย
มาถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ
ถึงแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อน
เอาลง
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเข้าร่มก่อนเข้าร่มก่อนนะคะร้อนมากๆเลย
นี่เนื้อที่เขาเหลือน่ะ
โอ้ย
นี่เนื้อที่เขาเหลือ
อ๋อเหรอ
เอาเลย
มาดูบ้านนะคะพี่น้อง เห็น สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณแม่ก็ไปชวนยายเล็กมาเที่ยวนะคะ ยายเล็กก็อยู่ดีๆทุกวันนี้ จะไม่ค่อยอยากออกนะคะมันร้อนเนาะอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ อุ้ยธรรมชาติมากๆเลยอ่ะดูสิยายเล็กก็ไม่ได้ค่อยได้เข้ามานะคะเพื่อนๆค่ะหูทางนี้หูย แต่น้ำนะแห้งหมดแล้วนะคะตรงนี้ช่วงนี้เนาะ หน้านี้น้ำมันก็แห้งหมดแล้ว แต่ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่นะคะบ้านคุณแม่นะคะ เพื่อน กัลยาณมิตรกัลยาณมิตร นะคะ ดูมะม่วงสิคะเพื่อนๆแต่วันนี้อากาศดีมากเลยนะ เมียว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  เมียวเมียว มันอากาศดีมากเลยนะคะ ธรรมชาติสุดๆเหมือน นี่นะคะมะม่วง